สวัสดีจ้า ร้านทำเล็บตัดหนังลูกส้มเคหะบางพลีสมุทรปราการ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตัดเล็บขบ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สำหรับลูกค้าคนนี้ก็ เหมือนเดิมเพื่อนๆจะเป็นหนังหนังขบ เดี๋ยวมาดูกันเลยเพื่อนๆ
ทีก็มี ไอ้เหี้ยคนเยอะจะมีนะ
อันนี้จะเป็นจะเป็นหนังนะเพื่อนๆ เล็บก็จะมีนิดนึงเล็บไม่เยอะ
มากันหมด อืม เฮ้ยอีเหี้ยไอ้เหี้ย
อันนี้คือหนังเพื่อนๆ
พี่ยิงหลังได้นะยิงหลังมัน ไปแล้วหลังเคนอะหลังเคนเห็นไหม ยังยัง ตรงไหนวะไอ้เหี้ยมันไปเก็บ
หนังก็ค่อนข้างก้อนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆ
ดาวดาวดาวหมดที่ไอ้เหี้ย ซอยสวยแมน มีชาร์จก็ไม่มีก็ไม่เกี่ยว ไอพี่ ไอพี่อื้อหือเจ็บแล้วโคตรเจ็บเลย
ปึ๊บ ออกแล้วเพื่อนๆ ออกยันโคนเลย
สองตัวนะสองตัว
หมดเกลี้ยง
ตรงมาแล้ว อีกแล้วอีกสตี
เสร็จแล้วหนึ่งฝั่ง
สวยครับสวย สวยโชคดี นี่ตัวเองยังไม่ช่วยนะเมื่อกี้
ส่วนมากคนขบหนังเยอะเพื่อนๆทุกวันเนี้ยเวลา เวลาตัดเล็บขบเจอเจอแต่ลูกค้าแบบเนี้ยส่วนมากเลยนะ จะเป็นหนัง ที่เป็นเล็บก็มีแต่ส่วนน้อยแต่ที่ไม่ค่อยได้เอาลงเพราะว่าบางทีแบบ แผลมันน่ากลัวหรือว่าเวลาเราตัดแล้วมัน มันรุนแรงมันอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้เอาลงบางคนบอกว่าเราเก่งตัดเล็บไม่เลือดออกไม่ใช่หรอกเพื่อนๆเราคัดเอาลงมาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหา การตัดเล็บขบก็เหมือนกันหมดเลยมีทั้ง เพอร์เฟกต์มีทั้งแบบ น่ากลัวมีทุกอย่างแต่เราต้องคัดไง จะมาลงหน้าเฟซมันต้องคัด คัดคลิปที่มันดีแล้วก็ safe ที่สุด ที่มันดูแบบไม่น่ากลัวอะไรเงี้ย เดี๋ยว ไม่งั้นเพจเราจะมีปัญหา
ไปอยู่ไปอยู่
เพราะว่าการงัดหนังมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยมีเลือดเพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีก็ส่วนน้อย เราจึงเอาคลิปที่มันมีปัญหาน้อยที่สุดอะเออที่มันดูแบบว่า เซฟที่สุดอะเอามาลง นี่ก็เป็นหนังเหมือนกันเพื่อนๆ
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยเดียว
ใครสนใจตัดเล็บขบตัดหนังทาสีเจลขัดส้นเท้าแวะมาได้นะจ๊ะเคหะบางพลีซอยฝอเก้าสมุทรปราการ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่ม ใครจะมาก็แนะนำให้โทรมาก่อนนะเพื่อนๆ
ปล่อยมาช่วยดิ
เพราะว่าบางทีมาเราไม่อยู่เราไปธุระเงี้ยมันจะเสียเที่ยว
เฮ้ยผมมันเยอะมากเลย ไหวไหม
เพื่อความชัวร์ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆออกหมดแล้วหนังทั้งสองฝั่งเลย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ถ้าคลิปไหนถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจของเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วจ้าสวัสดีจ้า